สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก น่าจะตกทั้งคืนค่ะ วันนี้ บ่ายสามโมง เอ๊ะ บ่ายสามแล้วค่ะ บ่ายสามกว่า หรือบ่ายสองครึ่ง เดี๋ยวดูก่อน นาฬิกาไม่แน่ใจ บ่ายสองครึ่งแล้วค่ะ ตกตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ ลงปล่อยๆ เริ่มหนาวแล้วจ้ะ บางภาคก็หิมะลงแล้วค่ะ บางจังหวัด แต่นี่ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มมาเหมือนกัน อันนี้ก็รีบเดินนิดนึงนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึง โทษที เพราะว่าจะต้องรีบไปซื้อของ ฝนก็ตกทุกคน แถวบ้านเราฝนตกไหมคะ หรือว่าที่ไหนฝนตกบ้าง บอกด้วยนะคะ รถเมล์สีเหลืองเขาไปไหนก็ไม่รู้ คอลิก ลูกคอ ทราฟิก อันนี้ห้องโบลิ่งค่ะ มาโยนโบลิ่งดีไหมเนี่ย ฝนตกคนไปไหนกันหมด ไม่มีคนเลยค่ะ รถเมล์ไม่รู้มีคนหรือเปล่า แสดงว่ามันจอดรอค่ะ ยังไม่มีคนขึ้นเลย จอดรอเวลาออกค่ะ ยังไม่มีคนขึ้น ตรงนี้อะไรเอ่ย เฮอร์เทน อ๋อมีดนตรีด้วยค่ะ เดี๋ยว จะมีดนตรีมาเล่น ฝนก็ตก โอ้ย เมืองไหนก็เหมือนกันค่ะ รถก็มาเร็วเหลือเกิน รีบข้ามก่อนนะคะ แต่รถมาเขาเห็นเราเดินข้ามเขาจะจอดรอค่ะ เขาจะไม่ขับ จะรอให้เราข้ามก่อน ใบไม้ร่วงแล้วค่ะ รถลงรถผู้ป่วยค่ะ รถรับผู้ป่วย คนพิการไปโรงพยาบาล ถึงร้านค้าแล้วค่ะ คูบใหญ่ น่าจะอันนี้สัญลักษณ์ของอำเภอบ้านเขาค่ะ เป็นอำเภอติดต่อราชการเลยตรงเนี้ยจ้ะ ฝั่งนี้เป็นโรงแรม โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ จะเข้าไปซื้อของแล้วค่ะ อุ้ย เครื่องบิน แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ